สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูหุ้นกันนะครับ
ครับมาพบกับตลาดหุ้นวันนี้เปิดตลาดหลังจากหยุดยาว long weekend บางองค์กรก็4วันเลยนะ
อ๋อครับ
นั้น คือตลาดหุ้นหยุดยาว4วันเลย
ใช่ใช่ใช่เขามีการปรับระบบใหม่ด้วยครับ
<laughs> นะครับ
Bid Offer ในดูได้10ช่อง
ใช่
แล้วก็ตั้งข้ามวันได้อะไรอย่างนี้
ในสตรีมมิ่งก็ขึ้นตั้งค่าก็ตั้งได้30วันเลยใช่ไหมตอนนี้นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอศึกษาวิธีใช้แป๊บยังไม่ได้ดูมันเลยเห็นอยู่วันนี้
เทรดกันมันเลยรอบนี้
ตั้งล่วงหน้าไปทำหากินได้เลยต่อไปนี้นะมันตั้งในล่วงหน้ายาวแล้วนี้
ครับ สบายใจแล้ว
ไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอครับ
ครับ
ถ้ามาดูเริ่มแรกมีเพื่อนๆคอมเมนต์ทิ้งไว้ในคลิปที่ผ่านมา30วันนี้ใช่ไหมพี่นิก
ครับก็เป็นคุณนุจรีครับก็สวัสดีทักทายกันนะครับ
สวัสดีครับคุณนิจรีครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจกันตลอดมาครับ
ครับแล้วก็คุณนิยมครับก็มาจากคลิปเรื่องของ นโยบายเศรษฐกิจและการเงินนะครับของแต่ละพรรคมาเยอะเลย
นะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเป็นกำลังใจนะเม้นมาพูดคุยกันนะครับนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูหุ้นวันนี้เลยดีกว่า
มาดูหุ้นกันเลยมาเลยเนี่ยงั้นดูก่อนดูอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe กดแชร์กันนะครับงั้นเซตวันนี้นะครับก็บวกไป20กว่าจุดนะ28เกือบ30จุดอะบวกแรงทีนะ
ครับ
ปิด big white เลยพี่นิกวันนี้นะครับ volume ก็เริ่มมานะใช้ได้นะวันนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยตัวของแนวรับนะครับแนวรับหน้านะครับคือก็เปิดกระโดดไว้เงี้ยยังไม่ต้องรอรับนี้นะรับหน้าถ้าสามารถรับอยู่สักโซนได้สวยนะพี่นิกโซน gap อะ
ครับ
สัก 1,533 จุดรับไม่หลุดนี้แล้วเริ่มเด้งกลับจะเป็น price action การกลับตัวเลยนะของเซตเลยนะครับรอบนี้นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับเซตต้านก็อยู่ที่เนี้ย big back ตรงนี้นะครับสัก 1,580 โซนนี้ก่อนครับต้านแรกของเซตนะครับ
โซนนั้นยังแข็งอยู่
มาดูว่าหุ้นตัวที่สนใจอยู่ตัวไหนบ้างครับพี่นิก
มาเลยครับตัวที่ลากเซ็ตขึ้นเนี่ยแหละครับ delta ครับ
ตัวไหนครับวันนี้ delta นะครับ delta นะครับ ต้องขอมีเอี่ยวกับเขาคือวันนี้หุ้นใหญ่มาพี่นิกวันนี้
มาหมดนะครับ
กลุ่มใหญ่ๆเด้งเลยเซ็ต50เซ็ต100พวกนี้เด้งแรงเลยครับเนี่ย delta วันนี้ delta นี่จริงๆแล้วตัวของ delta เขา หลังจากที่ออก pattern ว่าจะพักแล้วนะ
ครับ
ลงแล้วลงมาจริงๆแล้วก็หลุด EMA ลงมาพักที่ EMA 200 แล้วก็เริ่มเด้งตรง200เป็นการเด้งแบบ oversold แต่ยังไม่มี divergence อะไรนะ งั้นการเด้งของ delta ชุดนี้มองว่ายังคงไม่กลับตัวเป็นการเด้งเพื่อลงต่ออยู่นะยังไม่มี divergence อะไรนะครับ
ครับ
การ stop loss ของ delta ก็ไปอยู่โซนแถว EMA 200พี่นี่ประมาณแถวโซนสัก71 บาทประมาณนั้น71ตรงนี้ครับโซน stop loss นะนะครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านก็ไปรอตรงนะครับตรงโซนเนี้ย ประมาณสัก85 บาทแนวต้านครับ
ครับ
กับ delta ครับจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าจะเข้าต้องระวังนะเนื่องจากเขายังอยู่ในโซนขาลงยังไม่กลับตัวนะครับสำหรับ delta ครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ Advance ครับ
Advance นะครับ
โอ้โห
Advance ต้องบอกว่าทรงแรงเลยพี่นี้ทรงเขาแรงเลยวันหลังจากที่ชุดนี้โซนเนี้ย สะสมกำลังเตรียมขึ้นเลยคือมีการยก ทำให้ low รอเลยนะ พักลงมาที่ตรงแถวแถว EMA นะครับ EMA 50 แล้วก็ขึ้นแล้วเป็นการกลับตัวด้วยยก higher high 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 low แล้ววันนี้ big white หลุดออกจากเรียกว่าทะลุกรอบแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Advance นะครับงั้น stop loss จะถูกเลื่อนครับ stop loss จะถูกเลื่อนอยู่ที่ประมาณแถวๆ210 บาทสำหรับ Advance นะครับไปที่โซน210 บาท ส่วนแนวต้านเดี๋ยวขอเช็ค week ละแนวต้านนะ
ต้องดูวีคแล้ว
ต้านนะครับแนวต้านครับแนวต้านก็รอบหน้าครับอยู่นี่เนี่ยปลายไส้เนี่ยของ
อ่า
time frame week ครับ
225
225 บาท ตรงนี้225 บาทไปตรงนี้ครับ
ครับ
สำหรับ Advance ครับก็สวยครับแต่จังหวะแบบนี้คือส่วนใหญ่ หุ้นใหญ่ๆอ่ะพอเข้ามาแรงๆแบบนี้ครับเนี่ยต้องถูกกลับมาดูดีเนี่ยพอเขามี big white แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะพักก่อนนะ อาจจะต้องรอย่อแล้วค่อยเข้าก็ได้ครับสำหรับตัวของ Advance ครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ BH ครับ
BH นะครับบำรุงราษฎร์ครับบำรุงราษฎร์ BH ครับอาศัยโรงพยาบาลมั่งนะ อยู่ในเซ็ต50กันนะครับโอ้
อือหือ
ก็ขาขึ้นมาแล้วก็มาพักอยู่โซนบนนะครับขยายให้ดูนะครับ พักโซนบนนะครับ แล้วก็เปิดกระโดดเลยวันนี้นะครับ เปิดกระโดดแล้วไม่ลงด้วยนะครับ มีขึ้นไปทิ้งไส้ไว้ถึง200โซนประมาณ255 บาทนะครับ
ครับ
พักแล้วก็พักยังอยู่โซนบนแบบนี้สวยมีโอกาสไปต่อเพราะฉะนั้น เวลามาแบบนี้นะครับ ต้องบอก stop loss ไม่จำเป็นต้องใช้ Dow Theory นะพี่นี่
อือหือ
ใช้ gap ได้เลยเนี่ยโซน gap ตรงเนี้ยเขาเปิดกระโดดไว้เนี่ย ประมาณ242 บาทตรง gap เลยนะครับหลุดตรงนี้ถ้าหลุดตรงนี้ก็สายเทรดสั้นปล่อยก่อนดีกว่า
อืม
เพราะอาจจะไม่แรงแต่ volume นี่ volume มาสวยเลยนะครับพี่
ครับ
volume มาดีมีสิทธิ์เตรียมไปต่อแต่ว่าในโซนของขาขึ้นต้องบอกว่ามีลักษณะของขึ้นแบบอ่อนกำลังอยู่เหมือนกันนะ
ขึ้นไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ต้องระวังในการเข้าอาจจะเริ่มอาจจะพัก นะครับงั้นรอย่อดีกว่าตัวนี้
ครับ
ถ้าย่อลงมาไม่ปิด gap แล้ว time frame ย่อย time frame ชั่วโมงมีการกลับตัวนะ มี price action ตรงนั้นก็โอเคจังหวะนั้นน่าเข้าสำหรับ BH ครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านครับต้านก็ต้องบอกว่าจริงๆตัว time frame day เนี่ยต้านที่เดิมเนี่ยที่เข้าไปชนมาแล้วไม่ผ่านเนี่ยนะครับ255ก่อนนะต้านตรงนี้แต่ว่าไปดู week นิดนึงถ้าเขาระยะสั้นก็อาจจะผ่านตรง time frame ตรงแนวต้าน day ไปได้นะครับเอ๊ะ week ยังไม่เจอนะพี่นี่
อย่าบอกนะว่า
ขอดูมัน โอ้
โอ้
เขาเอา
all time high
time high เพราะฉะนั้นแนวต้านตรงนั้นแถวๆ255 260คือแนวต้านถัดไปเพราะใกล้ all time high แล้วครับตรงนี้ครับ วันนี้คือน่าจะแท่งนี้เป็น all time high นะ
ครับ
โซนนี้คิดว่าตรง255ตรงนั้นเป็น all time high ครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับสวัสด์ครับ
สวัสด์นะครับสวัสด์ศรีสวัสดิ์ power นะครับโอ้สวัสด์ก็เปิด big white มา2แท่งต่อเนื่องเลยคือสวัสด์นี่หลังจากขึ้นมาโซนนี่ขาขึ้นก็มี divergence แล้วพักตัวลงมาไม่ลึกมากนะพักจากโซนประมาณแถวๆสัก57 บาทลงมาแล้วก็หลุด EMA 200ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วง panic เขาแหละช่วงนั้นที่ตลาด panic กันนะ
ครับ
เหลือ48 บาทแล้วก็กลับตัวขึ้นมายืนผ่าน EMA 200แล้วก็ผ่าน EMA พวก89 50หมดเลยนะครับ
ผ่านสบายมากเลย
ก็ลงมาไม่หลุด89ด้วยแบบนี้ทรงแบบนี้แข็งแรงทีนี้คือถ้าทะลุ EMA 200แล้วพักไม่หลุด EMA 50 EMA 89นะแล้วก็เด้งขึ้นมายืนเหนือ EMA 10ด้วยวันนี้เปิดกระโดดไม่พอนะตั้ง big white ไว้เต็มแท่งเลยสำหรับสวัสด์ แบบนี้ถ้า Dow Theory จริงๆนะครับเนื่องจาก gap จะใช้คือถ้าไม่ใช้ Dow Theory ใช้ gap ได้ประมาณสักโซน56 บาท แต่ว่าถ้าบอกว่า เนื่องจากเป็นหุ้นตัวใหญ่นะถือกันลงมาหลุดสักนิดก็อาจจะเป็นใช้ตรง stop loss ตรงเนี้ยตรงปลายของเนี่ยไส้เนี่ยนะครับก็คือ EMA 89พี่นิกประมาณสัก52
ครับ
53 บาทตรงนี้ส่วน stop loss ตรงนี้ได้ ส่วนแนวต้านต้องดู week week แนวต้านนะครับแนวต้านจะเป็นอยู่ตรง low high ตรงนี้ครับพี่นิกประมาณสัก
6
63 บาทตรงนี้ก่อน low high ตรงนี้ครับ
ครับ
ที่เป็น higher low เป็น low high เขาตรงนี้ยอดตรงนี้ครับประมาณนี้ สำหรับของสวัสด์นะ แต่ทรงมาแบบนี้กลับไปดู day อีกรอบก่อนนะนี่มันยังเป็น week อยู่ ลักษณะของเขาเนี่ย มีกำลังเลย volume มาพร้อมเลยพี่งั้นทรงมาแบบนี้เนี่ยมีโอกาสไปต่อได้แต่ถ้าสวยนะย่อลงมาแล้วก็ไม่หลุดตรง low high ตรงนี้ครับไม่หลุด low high เนี่ยแล้วเริ่มมี price action จากนั้นสวยกว่าที่จะเข้าสำหรับสวัสด์ครับ
ครับ
ครับตัวต่อมาครับ
TU ครับ
TU ครับ TU นะครับTU นะครับ
ตัวนี้มาจากโซนล่างเลย
โอ้ TU นี่พักมานานเห็นไหมนี่ พักไปจากแถวๆ18 19 บาทเลยพี่นิกลงมา sell มาจนถึง low 13 บาทเลย นะครับ
ครับ
แล้วชุดนี้เป็นตาม Dow Theory เป็นการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับกลับตัวเรียบร้อยแล้วส่วนนี้นะครับก็คือยก high high ยก low แล้วก็เป็นการลักษณะ break out downtrend line ของเทรนนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมีโอกาสไปต่อถ้าดูตามทรงของ indicator divergence มาพร้อม volume มาด้วยนะครับมีโอกาสไปต่องั้น Dow Theory ตรงนี้ก็ stop loss เลื่อนมานะแถวๆ 13.3 บาท stop loss นะครับมาไว้ตรงนี้ได้เลยแนวต้านถัดไปข้างหน้านะครับรออยู่สัก low high ตรงนี้นะครับโซนประมาณแถวๆสักใกล้ๆ EMA 200เดี๋ยวนั้น 15.6 โดยประมาณ แถวๆนั้นสักครับ
อืม ครับ
ก็สวย คือตัวนี้ RR คุ้มนะเพราะว่าเนี่ยลงมาเยอะแบบเนี้ยถ้าถือระยะกลางและยาวจะคุ้มและมี
อืม
divergence แบบนี้ด้วยผมว่าคนที่ใจเย็นๆเก็บระยะยาวๆถือกลางถือยาวสักหลัก3 เดือน 6 เดือน 1 ปีตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าลงมาลึกแล้วก็มี divergence ด้วยแล้วก็ถ้าถือกลางถือยาวก็ใช้ low นี่เลยนะครับใช้ low ตรงประมาณ13 บาทตรงนี้เป็นตัว stop loss ได้เลยนะใจเย็นถ้าลงคือตลาดตอนนี้ บางทีหลุด stop loss 1ขั้นนะอย่าพึ่งนะ
ใจเย็น
อย่าพึ่งตกใจนะ
ๆอย่าเพิ่งขายของ
<laughs> มีการหลอกทุบกันบ่อยอยู่ตอนนี้นะ <laughs> ต้องระวังอ่ะตัวต่อมาครับ
เออ อ่ะ AIT ครับ
AIT นะครับ AIT
อือหือ
AIT คือ AIT เนี่ยทรงจริงๆดูคล้ายทรงอ่ะออกจะแบดนะทรงเนี้ย
ใช่
เป็น head and shoulder นะครับแล้วก็หลุดไหลก็ร่วงลงมาจากราว ยาวเลยนะเขาลงมาจากนู่นนะโซนประมาณเดี๋ยวขอดูว่ามาจากไหนเนี่ยโซนนี้เลยประมาณโซนสักแถวๆเท่าไหร่8 บาทลงมาเลย5 บาทกว่าลงมาลึกมากนะชุดนี้เป็นลงทำโลถึงเท่าไหร่เนี่ยนู่นเลยนะครับโลประมาณแถวๆสัก
4 บาท
4.82 แต่ล่าสุดตรงนี้พี่นิกตรงนี้นักเรียนหุ้นนะครับ เห็นชัดเลยนี่เป็น price action แบบ Three Doji Morning Star ตัวนี้พร้อม volume ค่อยแอบมาบวกกับมี ลักษณะของ Divergence ด้วยเพราะมีโอกาสไปต่อนะครับสำหรับ AIT เพราะ AIT เนี่ยวันนี้บวกแรงถามว่าเข้าได้เลยไหมจอแบบนี้มีสิทธิ์เปิดกระโดดได้เหมือนกันนะแต่เนื่องจากมันมาจากล่างเพราะ โอกาสจะเนี่ยพวกสายสิญจน์เนี่ยสายสิญจน์นะครับพวก EMA 50 EMA 89เนี่ยแต่แถวโซนสักประมาณ 5.75 อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ต้องระวังโซนนั้นครับเพราะเป็นแนวต้านเพราะฉะนั้นถ้าวิ่งไปใกล้ๆต้านต้องใครที่เก็บมาแล้วใกล้ๆต้านรอพิจารณาดู bid offer แล้วปล่อยส่วนใครที่ยังไม่มีของรอมันย่อยสักรอบดีกว่านะครับถ้าย่อลงมาไม่ถึงไม่หลุด
ครับ
low ชุดนี้แล้วก็เริ่มกลับตัวส่วนนั้นน่าเข้างั้น stop loss 4.82 ส่วนต้านครับพี่นิกต้านไปรออยู่ตรงแถวๆสัก 5.7 ตรงนี้ 5.7 5.75 ตรงนี้ใกล้ๆ EMA 50สำหรับ AIT ครับ
อืม
ก็เป็นหนึ่งตัวนะถ้าจะถือกลางถือยาวก็ มีทั้ง Divergence ด้วยแล้วก็ลงมาลึกด้วย RR ก็คุ้มเหมือนกันตอนนี้ครับทำ AIT ครับจริงๆตลาดมาแรงนะวันนี้
ครับ
นะครับแต่ว่า
อ่า
volume ก็ยังไม่ถึงกับแรงมากนักนะและช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในการเข้าเทรดกันอยู่เพราะว่าไม่รู้จะมีข่าวอะไรมาเมื่อไหร่ทางโซนนู้นเขา
ใช่แล้วก็เลือกตั้งแล้วอีก
<laughs>
คราวนี้พอใกล้เลือกตั้งปุ๊บต่างชาติก็ชะงัก
รอดูทิศทางว่าหลังเลือกตั้งคือหน้าตาของคะแนนเสียงจะออกมาทางไหนแล้วรู้สึกว่าวีคนี้ถ้าจำไม่ผิดกฎหมายกกต.ก็จะไม่อนุญาตให้เปิดโพลแล้วนะ
ใช่ เออ
แต่ว่าโพลใครนำใครตามจะไม่เปิดในวีค
ใช่คือ
แต่ถ้าโพลจะเป็นโพลแบบให้เดากันอะแบบใบ้ๆกันหน่อยว่าตอนนี้พรรคที่เคยนำห่างไหมหรือพรรคที่เคยตามเริ่มเร่งอะไรพวกนี้อาจจะพอบอกได้ประมาณนั้นแหละแต่จะบอกชัดๆพรรคนี้นำไม่ได้ ในช่วงวีคสุดท้ายนะที่ผ่านมานะแต่ว่ากฎหมายประกอบการเลือกตั้งรอบนี้รู้สึกจะไม่เปลี่ยนนะตัวนี้ยังอยู่สินะครับ
ใช่ ครับ อ๋อชะงักกันหมดนะครับรอบนี้
วันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์กันนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ